ถ้าเราดูอนิจจังให้มากเข้ามากเข้าเราจะเห็นสภาวะของทุกขังที่มันซ้อนเกิดขึ้นมาซ้อนแสดงตัวของมันให้เราเห็นแล้วก็ดูลงไปดูลงไปดูลงไปให้ชัดไม่ช้าก็จะเห็นว่าอัตตานั้นอยู่ที่ไหนไอ้ที่ว่าเป็นตัวเป็นตนนั้นอยู่ที่ไหนแท้ที่จริงมันเป็นสิ่งสักว่า
อืม
มันหาใช่ตัวใช่ตนไม่ ความรัก ที่เราบอกโอ้ยเวลารักกันเหมือนกับจริงจังเหมือนกับเป็นเนื้อเป็นตัวใช่ไหมยึดมั่นถือมั่นเป็นจริงเป็นจัง พอความรักจางคลายไหนล่ะ มองหาไม่เห็น
หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มันเป็นอนัตตาหมด ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมไม่มีสิ่งใดที่คงที่เลยสักอย่างเดียวเนี่ยฝึกดูทุกลมหายใจเข้าออก ทุกขณะ ทุกลมหายใจเข้าออกดูไตรลักษณ์ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าเราเห็นมากเท่าไหร่จิตใจของเราที่เคยเต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นในลูกหลานยึดมั่นถือมั่นในบ้านช่องทรัพย์สินเงินทองบริวารยึดมั่นถือมั่นในชื่อเสียงตำแหน่งเกียรติยศ ยึดมั่นถือมั่นในลาภยศสรรเสริญสุข มันจะค่อยจางคลายเราจะค่อยมองเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นตัวตนให้เรายึดถือเอาได้จริงๆสักอย่างเดียว เนี่ยพอดูไปดูไปดูไปความจางคลายวิราคะ วิราคะความจางคลายจะค่อยๆเกิดขึ้นในจิตเพราะมันเหนื่อยหน่ายมันไม่รู้จะเอาไปทำไม ได้มาแล้วมันก็จากไปไม่มีอะไรคงที่สักอย่างเดียว แล้วเราก็กำหนดจิต ดูที่ความจางคลายที่เกิดขึ้นในจิต พอมีความรู้สึกจางคลายเหนื่อยหน่าย นิพพิทาเหนื่อยหน่าย ไม่นึกอยากจะได้อะไรไม่นึกอยากได้นี่ไม่ใช่เพราะว่า กลัวรำคาญไม่เอาแล้วไม่ใช่อย่างนั้นแต่เพราะมันมองเห็นความเป็นจริงของธรรมชาติได้มาก็ไม่อยู่เพราะมันตกอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติมันเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาไม่มีอะไรให้เรายึดได้ ความจางคลายที่เกิดขึ้นนี้เพราะเห็นสัจจะของธรรมชาติก็ดูลงไปดูลงไปจนกระทั่งความจางคลายเนี่ยค่อยลึกเข้าลึกเข้าลึกเข้า แล้วทีนี้ ความรู้สึกที่ มันจะดับที่เขาเรียกเป็นนิโรธ ความยึดมั่นถือมั่นที่เคยมีเนี่ยมันจะนอกจากจางคลายแล้วมันจะค่อยๆสลายหายไปเขาเรียกว่ามันดับ
ครับ
มันดับจากความยึดมั่นถือมั่นที่จะเอาที่จะเอาที่จะเอากอดรัดไว้แม้แต่ตัวนี้ตัวฉันนี้ก็จะเห็นว่าไม่เห็นมีอะไรจริงเลย ที่ให้เรายึดมั่นสักอย่างเดียวก็ดูลงไปอีกทุกลมหายใจเข้าออก ที่นิโรธ คือความดับ ของความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงที่เกิดขึ้นในจิตดูลงไปทุกขณะ ดูไปดูไปดูไปจนกระทั่ง จิตมันอ่อนโยน มันถึงความรู้สึกที่ว่าไม่เอาอะไรเลยเป็นอตัมมยตาโดยแท้ ไม่เอาอะไรเลยจิตนิ่งคงที่ พร้อมที่จะคืนทุกอย่างให้กับธรรมชาติ